สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพลายโค้กและพังพลทิพย์นะคะ สาวสวยของเรา โอ้มาเมื่อไหร่ลูกนี่มาถึงตอนไหน พรทิพย์ นี่พลายโค้กสายหัวใหญ่เลยนะคะ เห็นกล้วยแต่พรทิพย์ไม่รู้นะคะว่ามีกล้วยอยู่ตรงหน้า พลายโค้กสายหัวใหญ่เลย ไปอยู่ไหนมาพรทิพย์ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางหมดพรทิพย์นมออกแล้วพรทิพย์นั่น ดูพายโค้กนะคะนี่ สายใหญ่เลย เห็นอยู่เชือกเดียวว่ามีกล้วย พรทิพย์สวัสดีค่ะ ไหน โอ้ยโค้กสวัสดี ไปโค้กอยากกินนะคะดีทำยังไงจะได้กินเนาะ ฮะ ทำยังไงจะได้กินนี่ฮะ <laughs> โค้กหิวแล้วโค้กหิวแล้วแม่เอาให้โค้กกินหน่อย นั่งลงนั่งลงนั่งลงกินกล้วยสวยๆ นั่งลงครับนั่งลงครับ ใครมายืนอยู่อะไรอยู่นี่นี่พรทิพย์ กินกล้วยไหม เอา ควานออสก็มานะคะนี่ <laughs> โอ้ยเพิ่งตื่น เอาก็เอาให้ในวันนี้ กินกล้วยก่อนพรทิพย์กินกล้วยก่อนเอาโคกสวัสดีครับ โอ้ยน่ารักมากเอาพรทิพย์ด้วย โอ้ยพรทิพย์ก็สวัสดีนะคะดู ใบโคกดูขอใหญ่เลยนะคะดู <laughs> ขอใหญ่เลยขอใหญ่เลย ขอหน่อยพ่อขอหน่อยพรทิพย์ก็ขอหน่อยขอหน่อย พรทิพย์มาถูกเวลาเลยนะคะ กล้วยสุกพอดีเลยนี่เอ้ยดูมือเขา ดูมือไฟโค้กนะคะ <laughs> โอ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมพรทิพย์ ไม่ได้นอนอยู่ทุ่งนาแล้วพรทิพย์ได้มานอนบ้านแล้ว วันนี้จะเอากี่ทุ่มดีพรทิพย์ ไว้กำลังกินกำลังนอนนะคะพรทิพย์โอ้ไพโค้ก พรทิพย์พรทิพย์พรทิพย์ โอ้ยหมดแล้วค่ะ โอ้ยใคร <laughs> โอ้ สวัสดีค่ะ เอ้าน้องแก้มบุ๋มเลิกเรียนแล้วเหรอน้องแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะโอ้น้องแก้มบุ๋ม กล้วยเสร็จแล้วนะคะต่อไปเป็นอาหารหลักนะคะอาหารหลักของพลายโค้กและพังพรทิพย์ ก็คืออ้อยนะคะอ้อยน้องอ้อยมาแล้ว กินกล้วยเสร็จก็ตามด้วยของหวาน โอ้พลายโค้กเรียกกินกล้วยจุ๊บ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 มือนะคะมือเมื่อกี้น่ารักมากเลย คนละมัดคนละมัดนะคะ โอ้พรทิพย์ได้กลับมาอยู่กับสามีแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูพังวาสนาที่ทุ่งนากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะน้องแก้มบุ๋มไปเลยจ้าน้องแก้มบุ๋มเก็บตะกร้าไปไว้หน่อยลูกค่ะ เอาไว้ให้ เอากล้วยไว้ให้พรทิพย์กินอีก นี่มาถึงกับมาอยู่กับพังวาสนาแล้วก็พลายสมใจแล้วนะคะ เอาโยนอ้อยให้กับพลายสมใจ ควานโอต้องโยนแล้วก็ต้องรีบวิ่งหนีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไล่ พลายสมใจนี้แย่งกินเลยนะคะ ช้างเชือกนี้สมใจเวลาเห็นควาน หอบหญ้าหอบอะไรให้นี้เขาจะวิ่งมาเลยนะคะ ตอนนั้นควานโอ๊ตก็โดนไล่หนึ่งครั้งแล้วนะคะควานโอ๊ต ต้องแยกให้กินนะคะถ้างั้นวาสนาจะไม่ได้กิน เขาแย่งตัวเมียกินเลยนะคะพลายสมใจ ห่วงกินมากนะคะนี่ วาสนาก็ยังอยู่กับพลายสมใจอยู่นะคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแยกออกจากกันนะคะ ไม่รู้จะพาไปหาพลายศิริมงคลเมื่อไหร่ เป็นช้างเผือกหมดแล้ว เล่นน้ำในคลอง อยู่นู่นก็จะเป็น พังแสงเดือนนะคะ ยืนโยกอยู่ เห็นแต่หลัง เร็วมากสมใจสุดยอด ควานนี้ต้องถือหอกไปด้วยนะคะ ป้องกันอันตราย ว้าว โค้กนอนแล้วครับ ลงมาเจอพลายโค้กหลับแล้วนะคะ หลับก่อนภรรยาอีก สงสัยจะดีใจนะคะที่ภรรยากลับมานอนที่บ้าน งาขาวจั๊วะเลย เห็นแต่งานะคะ ไม่เห็นตัว <laughs> หลับสบายเลย หลับตั้งแต่หัวค่ำนะคะ นี่ 2 ทุ่มกว่าๆ หลับแล้ว ภรรยาก็ยังยืนงงๆอยู่นะคะ โอ้ย หลับก่อนภรรยาได้ไง อากาศเย็นสบายนะคะ ช่วงกลางคืน อากาศไม่หนาวมาก ส่วนพังพลทิพย์ก็ยืนตัวกลมอยู่นะคะ ยืนหลับนะคะ ไม่กล้าหลับกลัวแม่ควานลงมาเห็นจะได้ลงคลิปอีก โอ้พลายโค้กหลับสบายมากเลย เห็นแต่งา โอ้ยดูไหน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 พรทิพย์ยืนตัวกลมเลยลูก เมื่อไหร่จะนอนคะลูก โอ้ได้มานอนบ้านคืนแรกวันนี้ยังนอนไม่หลับเลย เปลี่ยนที่ให้หนู หนูนอนไม่หลับเลยแม่ โอ้ยยืนตัวป้อมอยู่นะคะหนุ่ม พรทิพย์บอกพลายโค้กตื่นได้แล้ว แม่มาถ่ายคลิปอีกแล้วเนี่ย ขนาดท่านอนยังหล่อเลยนะคะเนี่ยพลายโค้กสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้าพลายโค้กนะคะ แต่ไม่ได้เข้าใกล้นะคะ เดี๋ยวเขาจะตื่น นี่แม่ควานย่อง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 มาถ่ายเขานะคะเนี่ย หลับเร็วกว่าแม่ควานอีก โอ้ สุดยอด เพิ่งเคยเห็นพลายโค้กหลับนะคะนี่ ตั้งแต่เลี้ยงมา ส่วนมากลงมาจะไม่นอนเร็วนะคะ วันนี้ไม่รู้เป็นไรนอนเร็วจังเลย บอกภรรยานอนได้แล้ว ดึกแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะนี่ แต่พลายโค้กนี่หลับเร็ว คนกำลังท้องกำลังไส้ให้หลับแต่หัวค่ำหน่อย พรทิพย์เอ้ย แม่ไม่รบกวนแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ